โสปกะสามเณร
รีบเผาเถอะฝนจะตกแล้ว
เร็วพ่อฝนตกแล้ว
เผาเลย เผาเลย
ณ ป่าช้าในกรุงสาวัตถี ร่างของหญิงนางหนึ่งถูกนำมาเผา เนื่องจากทารกที่อยู่ในครรภ์นานถึง10 เดือน ไม่สามารถคลอดออกมาได้ แต่ด้วยบุญเก่าที่เด็กในครรภ์เคยสั่งสมไว้ในอดีต เทวดาก็บันดาลให้เกิดฝนตกหนัก ทำให้เผาไม่ได้ เมื่อฝนหยุดตก ร่างที่เปียกก็แห้งสนิท ตาที่เบิกโพลงก็ปิดลงคล้ายคนนอนหลับปกติ จากนั้นเทวดาก็ได้ปรากฏกายขึ้น แล้วใช้อิทธิฤทธิ์นำเด็กทารกที่ยังมีชีวิตออกมาจากท้อง ระหว่างเดินทางไปที่บ้านของคนเฝ้าป่าช้า ก็ได้แปลงกายเป็นมนุษย์ เพื่อนำเด็กไปฝากไว้กับคนเฝ้าป่าช้า ซึ่งมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าสุปิยะ เมื่อเขาเห็นทารกน้อยก็เกิดความเอ็นดูและสงสาร จึงรับเลี้ยงไว้แล้วตั้งชื่อว่าโสปากะ แปลว่าผู้เกิดในป่าช้า คนเฝ้าป่าช้าได้เลี้ยงดูทั้งคู่ให้เป็นเพื่อนกัน เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ยังเล็กๆ แต่เมื่อทุกครั้งที่ทั้งคู่มีเรื่องกัน คนเฝ้าป่าช้าก็มักจะเข้าข้างสุปิยะผู้เป็นลูกแท้ๆของตน และลงโทษโสปากะก่อนเสมอ
แน่จริงก็ตามมาเลย ฮ่าฮ่าฮ่าหยุดนะหยุดนะ จะหนีไปไหน เดี๋ยวเถอะ
วันหนึ่ง สุปิยะและโสปากะได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ทำให้คนเฝ้าป่าช้านั้นโกรธมาก จึงลงโทษโสปากะ ด้วยการจับเขาไปผูกทิ้งไว้ให้อยู่กับศพในป่าช้า
เฮ้ย
ปล่อยผมช่วยผมด้วย
เอ็ง มานี่เลยมานี่เลยไอเด็กเกเร
ปล่อยผมช่วยผมด้วย
บังอาจมาแกล้งลูกข้าเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
พอฟ้าเริ่มมืด ความกลัวของโสปากะก็ยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งความมืด ซากศพ และผีร้าย โสปากะกลัวมากจนส่งเสียงร้องไห้ดังลั่นไปทั้งป่าช้า
ลมกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครรักใครจะมาช่วยได้เล่าไม่ช้าก็ต้องถูกหมาป่ากินตายแน่ๆ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
โสปากะหารู้ไม่ว่า เสียงร้องไห้ของเขานั้นเป็นตัวกระตุ้นเรียกเหล่าสัตว์ร้ายให้เข้ามาหาเป็นอย่างดี แต่ด้วยบุญที่โสปากะได้สั่งสมมาจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วนั้น จึงได้อยู่ในข่ายพระญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงเสด็จมาที่ป่าช้าเพื่อโปรดโสปากะให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง ครั้นเมื่อโสปากะเห็นพระพุทธองค์ก็เกิดจิตเลื่อมใสศรัทธา จึงได้ทูลขอบรรพชาเป็นสามเณร หลังจากบวชแล้ว สามเณรโสปากะก็ได้บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าช้าเป็นเวลา7 วัน หลังจากนั้นท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทันที โสปากะสามเณรได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งกำลังเสด็จเดินจงกรมอยู่ พระพุทธองค์ทรงถามปัญหาพยากรณ์10 ข้อกับสามเณร ซึ่งสามเณรก็สามารถตอบได้ทุกคำถาม ทำให้พระพุทธองค์ทรงพอพระทัยยิ่งนัก จึงทรงมีพุทธานุญาตให้สามเณรอุปสมบทเป็นพระภิกษุในทันที ถึงแม้ท่านจะมีอายุเพียงแค่7 ขวบเท่านั้น โสปากะสามเณรท่านเคยสร้างบุญใหญ่ด้วยการน้อมถวายมหาสังฆทานแด่หมู่สงฆ์ไว้ในภพชาติอดีต บุญนั้นได้ติดตามปกป้องคุ้มครองท่านให้รอดพ้นจากภัยร้ายทั้งปวง รอดพ้นจากความตายมาหลายครั้งหลายครา แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเมตตามาโปรดทำให้ท่านได้ออกบวชและบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ก็เพราะอำนาจแห่งบุญที่สั่งสมไว้ดีแล้วนั่นเอง
สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆ มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลย เช่น ไม่ติดเกม ไม่ติดโลกโซเชียล และไม่ติดการเที่ยวเล่น ซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวช ซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่ง เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ และได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีไอดอล 14 สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเอง และสามารถแนะนำผู้อื่นได้ และที่สำคัญคือ มีความรักหวงแหนและพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน